สวัสดีครับ รุ่นเก่าเราไม่ทิ้ง ตอนนี้ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดแปดจุดสี่ ตัวเต็ม ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบห้าจุดแปดจุดสี่ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบห้าจุดแปดจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดแปดจุดสาม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนอัปเดตต่อไหม เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดแปดจุดสี่ บน iPhone เจ็ด Plus ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core คะแนนลดลงไป สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนน ส่วน Multi Core คะแนนลดลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนน เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงไปถึง เก้าร้อยยี่สิบสี่ คะแนนเลยครับ ความเร็วลดลงเยอะมาก ความเร็วเป็นแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดแปดจุดสี่ ตัวเต็มบน iPhone เจ็ด Plus กลับไปใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบห้าจุดแปดจุดสอง ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดแปดจุดสาม ใช้ไป สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดแปดจุดสี่ บน iPhone เจ็ด Plus ความเร็วลดลง แบตเตอรี่ก็ใช้เพิ่มขึ้น แต่ Apple ก็แนะนำให้อัปเดตเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ เพื่อนๆต้องตัดสินใจแล้วครับว่าจะอัปเดตดีไหม ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า Apple จะปล่อย iOS สิบห้าจุดแปดจุดห้า ออกมาแก้ไขเรื่องนี้หรือไม่ แม้เมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ